สวัสดีครับเชฟวิลเมอร์นะครับที่นี่รายการนะครับเชฟช่วยคิดครับ ทุกๆคนไม่ต้องคิดนะครับเชฟช่วยคิดให้ครับ กับภารกิจใหม่ ความท้าทายใหม่รอเราอยู่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับเชฟช่วยคิดครับ ครั้งนี้นะครับเมนูชื่อฟักทองกระเทียมดำอบครับ ใช้ Rice Bran Canola Spread นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเหมาะคู่กับดีที่สุดนะครับ กับกระเทียมดำนะครับ แค่นี้มันไม่พอนะครับ มีฟักทองด้วยนะครับโดยที่เป็นผักชนิดหนึ่งที่ healthy พอสมควรนะครับ so สมมติทุกๆท่านพร้อมแล้วนะครับ เราลุยกันเลยนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ เราจะทำ garlic นะครับ ต้มกับ spread ของเรานะครับ Rice Bran Canola Spread นะครับเกกระทะไม่ต้องร้อนมากนะครับเชฟมันใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ กระเทียมดิบนะครับ เทเข้าไป ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่เทเข้าไป นะครับ ช่วงที่เรากำลังรออยู่นะครับ เราจะจีฟักทองนะครับ แน่นอนนะครับลืมไม่ได้ใช้ Rice Bran Canola Spread มาจีฟักทองนะครับเกประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ spread ละลายไปแล้วนะครับ เราจะนำฟักทองเข้าไปจี่เลยนะครับ เราอบผักอะไรก็แล้ว แต่เราต้องจี่ให้มันเซ็ตตัวก่อนส่วนเวลาเราใส่เตาอบเสร็จปุ๊บนะครับ เขาจะไม่ทะลักออกมานะครับ เวลานี้ค่อยปรุงรสเกลือพริกไทย เกแนะนำเข้าไปที่เตาอบนะครับ อบ 180 องศานะครับ ประมาณ 15 นาทีครับ ต่อไปนี้ต้องเอากระเทียมดำและใส่เข้าไปที่น้ำมันนี้นะครับ โอเคเราก็เอาอันนี้ขึ้นมาใส่บนที่โบนะครับ ดีที่สุดคือให้มันเย็นนิดนึงก่อนนะครับ เราจะใส่เกลือพริกไทยเข้าไปปรุง ตอนนี้ใส่โยเกิร์ตเข้าไปนะครับ กระเทียมนะครับประมาณ2โยเกิร์ตก็ประมาณ1นะครับ โอเค โอ้สวยงามนะครับ ประมาณ10 นาทีกว่าๆนะครับ ต่อไปนี้ต้องเอากระเทียมดำและใส่เข้าไปที่ฟักทองนะครับ สุดท้ายนะครับ เราต้องใส่เข้าไปที่เตาอบนะครับ ใช้ไฟแรงเท่าที่มีอยู่นะครับ200 กว่าองศาเลย 3-5 นาทีนะครับ เสร็จเลยนะครับ สุดท้ายแต่งสักเขียวเขียวสักนิดหนึ่งให้มันดู high class หน่อยหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วครับฟักทองกระเทียมดำอบครับ